กราบสบายดี พี พี เอฟ ซี ทุกคนเนาะ บ่จะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศยินดีต้อนรับสู่บ้านของน้องมนาคือเก่าเด้อ พวกน้องปื้มกับแม่เพชรคือเก่าเนาะมื้อนี้ สบายดีแม่เพชร
สบายดี
มื้อนี้เป็นมื้อ
จนเขานะก็เด้อ
ทำงานเด้อทุกคน ฮอดเวลาเนาะใกล้เวลาเข้ามาแล้วในการลงไร่ลงนาเนาะทุกคน ก็คือหว่านข้าวเนาะ น้องปื้มกับแม่เพชรมื้อนี้ก็เลยอ่ามาจ้นข้าวไว้ เนาะจ้นข้าวไว้หว่าน คือปกติแต่ละปีเนาะ ฮอดยามเลยเด้ซะเฮาก็มาหว่าน เออมาจ้นแหมอยากให้ทุกคนเบิ่ง <laughs> เครื่องมือเฮาก็คือสวยเนาะคือพัดลมเด้อเพราะว่ามัน อันน่ะมันบ่มีลมเนาะ แดดเอ้าเอ้าทุกคนเลย ก็เลยต้องใส่ตัวสวยเนาะ มันไม่หาอยู่นั่นนี่ก็แดดเนาะ มันบ่มีบ่อนอยู่ เฮาก็เอาข้าวเปลือกนี่แหละเนาะข้าวเปลือกอันนี้มา แม่พาซิ่งเขาหน่อย นี่เป็นข้าวเปลือกเนาะข้าวเปลือกที่ว่าเฮาจงไว้เฮ็ดข้าวปลูกแล้วเฮาก็สิมาจ้นก่อนเอาไปหว่าน เป็นหยังคือจ้นเนี่ย
อ่ะทำมันออก เขารีบเขารีบมันสิออก
หยังออก เขารีบออก เนาะเฮาสิมาจ้นให้เอาข้าวที่บ่มีเม็ดข้าวทางในเนาะเอิ้นว่าข้าวลีบให้เพิ่นออกไปเนาะเพิ่นเบาเพิ่นก็ปลิว
เขารีบมันก็ มันก็บ่ออก
ข้าวที่ยังอยู่คือข้าวที่มีเม็ดเม็ดข้าวทางในเนาะทุกคน ถ้าเขารีบบ่ออกนะเฮาเอาไปหว่าน มันก็สิบ่ออกมันก็เฮ็ดให้ข้าวเฮาบ่งามเนาะเป็นเป็นเป็นถี่เป็นจุกอยู่ก็สิออกแต่ตัวออกเนาะ เดี๋ยวนี้ หลายสอบเติบ จนหลายกระเป๋ามัน พัดลมเฮาความแรงบ่อยากพอปานใด
บ่แห้งเนาะ
เนาะตัวสีขาวเลยสวย
เอาจะนำมาใส่จัง ดักมันก็เพิ่น
เนาะ เดี๋ยวไปเอาพัดลมมาตื่มกันเด้อทุกคน พัดลมเฮามันบ่อยากแห้งแหละลมมันก็บ่ปลิวเข้าออกเนาะ ตาย ตลกอันนั้นมันเป็นแต่วืดวืดใส่ซื่อ
ไม่ได้ไล่ไปได้ดอกเขาอีกนะ
เนาะ เข้าใหม่ก่อน
อืม ถ้าก็จะเขาเก่ามาเลย อืม
ลาโลด
เอาไปเขา เอากลับมา
เต็มละ ไว้เนาะโอเค ถังมักใหญ่ เขาก็สิเอาเข้าไปถอกอยู่ในแล้วเขาก็สิเอาตัวใหม่ออกมาตักใส่กระถางออกมาเนาะ ย่อไปกระสอบมาบ่ได้ได้
ตั้งบอนจีน มันมันดึงไปยากบอนบอนถอก
ฮะ เออโอ้ย
ไม่จนเลยแหละเนาะ
เอาถังใหม่มาแล้วเนาะ
เดี๋ยวลง ผมไม่ไป
แก้วลมมันอยู่ทางไหน เราก็มาจนอีก จะหายลมถังมาแห้งๆด้วยเนาะ อ๋อมันมาบังกัน
คนถือจังหวะ
ลงไปลงมา
พัดลมสี่ไปผูก
ทาง พี พี เอฟ ซี นะ อ่าผู้ที่เฮ็ดนานะเพิ่นก็ได้จนบ่เนาะข้าวหวาน เฮ็ดคือกันอยู่บ่เนาะ นี่ลมมัน
แล้วมันถึงแปลวลมใช้อยู่
<laughs> เสียงกันเลย
เป็นวัดเนี่ยมันนี่ว่าบ่อยากสะดวกปานใดพี่น้องเอ้ย บ่สบายวัด
อากาศร้อนอ้าวหลายเป็นไข้บ่สบาย
ไม่ถึงสอง เมื่อวานนี่ก็ฝนตก มาแห้งๆหนึ่ง แต่มื้อนี้พัดแดดแจ่งออกมาพี่น้อง อากาศบ่ปกติ
อ้าวแต่เช้าๆพุ่นเนาะ
เออ
ตื่นมาแล้วแม่นร้อนเลยนะลมก็บ่มี ในหญ้าเพิ่นอยากติดมานำเนาะ อากก็บ่หลายเท่าปีก่อนเนาะ เดโตอัน อันโตเพิ่นรีบเพิ่นก็สิปลิวออกไปพู้นเด้อทุกคน กาเพิ่นเบาเดะต้องใช้แรงลม
ถ้าบ่เจิ้นเขาผัดบ่ออกสม่ำเสมอ
แบบมันก็ บัดเราหว่านไปมันก็บ่งามเนาะ
มันบ่ออก
รอมื้อออกอยู่เด้ หว่านกล้ากับจ้นบ่
อ่ะจดเรื่อง
แบบเราสิได้หว่านกล้าดำหั้นใด
เออ มายังก็จดแล้วก็เขาลี ก็แหละ มากทั้ง มันละเอียดแล้วมันจะงามโพดน้องนี่เนาะ
ไม่งามกว่าหมู่บ่
เออไม่หยาน
นี่เม็ดดำๆ
อ่ะบ่เคาะออนไลน์นั่นนะ โอ้ยแล้วสิพ่นยาสิมันก็ตาย
ไป ครั้งที่ ครั้งที่สอง จนมื้อนี้อยู่สี่กระสอบเนาะทุกคน
มืดมืดเลย
เบิดมื้อเลยมื้อนี้ จักสิแล้วจักโมง เสร็จกี่โมงฮะ ไปทุกคน แม่ว่ากับเป็ดถ่า
เออ บายบายกินบ่ เด้อ แดดอีกแล้ว แต่มันฮอด
เวลา ในความฮัก นะฮะของเป็นฟังหมดบ่ เรียนฟิวไปหาไก่นอนตื่นเต้นและไก่ยาก ฟิวไป เขาพันธุ์เก่าเนาะบ่ได้เปลี่ยนพันธุ์ อ้าวแบบนี้มื้อแลงนี่ฝนต้องมาอีกแน่ๆโลด
บ่ายนะมันเคยตกตอนบ่าย
เนาะ เมื่อวานนี่ก็ตอนบ่ายป้า บ่ายสองวาน อยู่สวรรค์ถ้าตกตกบ่สม่ำเสมอ <laughs> น้องปื้มเขาก็มาแต่วิทยาลัยทุกคนเอ้ย เที่ยวไปเที่ยวมาคือเมื่อนานี่แหละ จะไหนก็เมื่อจะไหนก็มาอยู่บ่ ปิ๊บปิ๊บโอ้ยเป็ดฝรั่งมาได้มัน มันรอดออกได้เนาะเพิ่นตัวน้อย เมื่อความฮักเก่า ที่ปล่อยให้น้องเหงา บ่ ยัง บ่น้อง
บ่
เขาตัวมารีบก็ให้ไก่กิน บ่ไปเลยของเขา
อ๋อ
ฮะ
เอาละ
คือไวแท้
ฮะ
คือไวแท้ อ้ายหิวมากคือวะ นี่เดียวเลย
มันก็ไปไล่ไปได้ดอก
บ่มันบ่คือเขาปีนั้น เขาปีนั้นเขาเฮาเพียงน่ะมันเป็นหยังเกาะน้ำท่วมบ่
อืมเป็นปลาข้าว
เขาปีน้ำท่วมนะแฮ่งรีบกว่านี้อีก รีบหลายกว่านี้อันนี้แม่นข้าวเฮามันข้าวใหม่เนาะเฮามาจนก็บ่บ่มีข้าวลีบหลาย เม็ดตึงน่ะหลาย ที่เอามาเป็นแผงเลย
เอาผักลำนั้นแล้ว
นะ
เอาผักลำนั้นแล้ว
ให้มันแล้วไวๆบ่ เอ้าคือได้ครึ่งหนึ่ง <coughs> หมูใส่ใส่แม่อีกเด้อ มันร้อนใส่บ่ได้ นะ
ลายแต่
ยังหลาย ครึ่งหนึ่งว่าซั่นโอ้โอ้ อืม เบ่งกล้ามทุกคนเลย
ได้หก จะมาใครตัวละครั้ง
ขอโลดอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว จูบคนแรกแล้ว จูบจูบ
ตอนแงมยอมบ่ได้
เออออกมาเลย
เอาแล้ว <laughs> เอามากินข้าวเปลือกบ่ หิวแล้ว ฝรั่ง ถ้าอยู่ในหาแล้วบ่กล้าเข้ามาใกล้เท่าไหร่ ปิ๊บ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  ได้ยินแต่เสียงเป็ดไก่ อยู่แบบธรรมชาติ <laughs> โอ้ ญี่ปุ่นเด้อ So จนไปในหลายหอบเชอะเชอะเชอะ ข้างหน้านะข้างข้างเป็ดน้อยไว้เป็นซุง อย่าเพิ่นออกมาสน
เซอร์เซอร์
นี่คือเขาต้องอยู่ทางนี้นะ ยิ้มนะ เป็ดใหญ่ก็อย่าลืมแล้วนี่เห็นแล้วก็ เป็ดใหญ่ไก่ใหญ่ โอ้ พิลึกทุกคนเอ่ยอากาศอบอ้าวแฮง ทำงานทั้งวัน เป็ดน้อยเฮาก็ได้ เพิ่นรอดออกแต่ซุงมามาสนหมู่ได้นี่ได้เพิ่นก็ อยากตอดอยากกินข้าวเปลือก เดี๋ยวน้องปื้มกับแม่เพชรก็สิจ้นต่อไปเด้อทุกคน เดี๋ยวเราหยุดพักไว้ก่อนเนาะเพราะว่าโทรศัพท์ตากแดดมันร้อน เฮ้ย ตัดมาบัดนี้ในที่สุดก็แล้วเนาะทุกคน เมื่อกี้นี้น้องปื้มได้พักคลิปไว้เนาะเราก็พากันจ้นต่อกับแม่เพชรจนได้ เขารีบเนาะนี่อันนี้คือเขารีบเนาะเป็นกองมักใหญ่นะทุกคนนี่ เพื่อที่แล้ว เที่ยงแล้วบ่จ้านี่ค่ะ เกือบเลยเนาะจนฮอดสิบเอ็ดโมงแล้วทุกคนป้าดโธ่เขาสี่กระสอบ ได้เด็กๆนี่แหละกินเนาะบัดนี้ เป็นน้อยกับไก่น้อย ตัวนี้เป็น ทางสุดท้ายเนาะน้องปลื้มก็จะไปถอกใส่หมูเพิ่น เอาไปโฮมใส่กันเนาะ เต็มกระสอบเต็มกระสอบ สำหรับข้าวลีบนี่เราก็สิให้เกลือเป็ดเกลือไก่เฮาเนาะ ฮ้อนหลายทุกคนเอ้ย เดี๋ยวน้องปื้มสำเร็จแล้วน้องปื้มก็สิได้ขอลาคลิปเนาะทุกคน แม่เพชรเราเมื่อยเนาะเราไปพักผ่อนแล้ว น้องปื้มก็สิได้ขอหยุดคลิปเนาะแล้วก็สิไปพักผ่อนจนได้เฮ็ดกินข้าวเที่ยงอีกเนาะทุกคน ทุกคนได้ยังกินข้าวเที่ยงเด้เนาะ <laughs> แต่แพงอีหลีแล่นมากินแล้วทุกคน ฝรั่ง <laughs> เอาเดี๋ยวน้องปื้มสิได้ขอหยุดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อทุกคนเด้ออากาศก็ร้อนอ้าวเนาะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าขอขอบคุณหลายๆเนาะที่เข้ามารับชมคลิป ของน้องปื้มเนาะขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกคนบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศเด้อเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย